มาครับกระบะเกียร์ manual Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว Mid ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ แปดหมื่น โลนะครับ สภาพสวยกริบแน่นอนนะฮะพี่ๆท่านไหนสนใจอยู่กับกระบะตัวยกสูงนะครับผมเกียร์ manual นะฮะ ดูคลิปนี้ไม่มีผิดหวังราคาหายจากป้ายแดงเนี่ยลดเยอะมากๆนะฮะราคาน่าซื้อน่าจับต้องจริงๆใครสนใจตามไปดูคลิปเต็มได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะฮะวันนี้ผมเซลล์หนวดทอโต้นะฮะที่ปรึกษาด้านงานขายบริษัททอโต้มีรถสวยมาแนะนำอีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นอีกแล้วนะครับกับกระบะตัวหน้าหล่อ All New นะฮะ Toyota Revo สองจุดสี่ รุ่น Mid นะครับโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะได้สีเทาดำแบบนี้สภาพพร้อมใช้งานนะฮะใครจะชอบเกียร์ธรรมดานะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนยกสูงเป็นตัว Smart Cab ด้วยเบาะหนังสีดำโอ้โหแจ่มแจ้งนะฮะคันนี้ป้ายทะเบียนเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับพี่ๆนะ สภาพยังไม่ได้ปรับสภาพแต่ล้างมาให้ภายนอกบางส่วนนะครับรถเข้าใหม่จริงๆ ปีเอ็ดนะฮะราคาเต็มเพียงแค่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน กว่าบาทนะครับได้ตัวกระบะ Smart Cab หน้าหล่อ All New ไปขับ สภาพสวยมากเดี๋ยวดูสภาพแรกเข้านะครับจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามผมมาดูกันได้เลยพี่ๆนะครับคันนี้นะฮะได้หน้าหล่อนะครับโครเมียมเงาเงาฉ่ำๆแล้วที่สำคัญได้สีเทาดำประกายนะฮะหายากมากๆสีนี้ตามท้องตลาดไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับพี่ๆนะ นี่เลยนะครับกระจังหน้าโครเมียมไฟ Full แอล อี ดี นะครับผมนี่แบบนี้นะฮะถ้าเป็นโฉมเก่าเนี่ยนะครับจะเป็นหลอดฮาโลเจนแบบนี้หน้า Rocco เห็นไหมนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้โฉมใหม่นะครับได้หน้าใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับไฟเขี้ยวหมูป่านี่ไฟตัดหมอกด้านล่างมีมาให้พร้อมเซ็นเซอร์แจ้งเตือนการชนหนึ่งจุดนะครับสองจุดสองตำแหน่งนะซ้ายและขวานะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถคมสวยมากที่พี่ดูซุ้มล้อโป่งล้อแน่นๆนะฮะรอยต่อตัวรถแนบสนิทนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตัดต่อตัวเครื่องตัวสีตัวถังไม่มีแน่นอน ตัวแม็กนะครับเป็นแม็กอลลอยนะฮะคันนี้ขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะยางขนาด สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะเดี๋ยวถ้ามันเสียสภาพเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับแม็กได้สีเทานะฮะล้อคู่หน้านะครับเบรก เอ บี เอส นะครับพี่ๆนะซุ้มล้อโป่งล้อเดิมๆคราบสกปรกยังอยู่นะฮะผมยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดให้แต่ก่อนส่งมอบเนี่ยผมจะล้างทำความสะอาดสปาให้อย่างแน่นอนนะครับตัวนี้นะฮะกระจกมองข้างได้สีโครเมียมสวยๆคิ้วกันทรงกันศาสตร์มีให้เพิ่มเติมไปแล้วเรียบร้อยนะฮะฝาโปร่งเดิมแท้ที่โดดเด่นเลยคือเนี่ยเห็นไหมกระจัง ตัวเก่าเนี่ยจะเป็นตัวหน้า Rocco ตัวนี้นี่ Rocco นะครับผม Rocco ก็หลุดจองนะนะฮะตัวนี้จะเป็นหน้าใหม่นะครับเนี่ยเป็นโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้หน้าเขี้ยวหมูป่าและเรียบร้อยสันเหลี่ยมคมตัวฝาโปร่งสวยมากนะฮะไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มไม่เห็นเลยนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจมาลองทดลองขับขี่ลอง test drive กันก่อนได้เลยนะครับติดต่อหาผมเซลล์หนวดได้เลย ศูนย์หกส สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด นะครับผมนี่ยางดอกล่องยางหนาลึกนะครับ ใช้กันได้ยาวๆซุ้มโช้คนะครับสวยๆเดี๋ยวล้างทำความสะอาดช่วงล่างให้นะครับพี่ๆนะ ภาษีพรบคันนี้ต่อครบนะครับผมคันนี้นะฮะกระจกได้เดิมแท้นะครับผมปั๊มโตโยต้านะนี่ โตโยต้านะครับเดิมแท้ กระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวให้ในตัวมีเซ็นเซอร์นะฮะ เรียกได้ว่า เป็นสีโครเมียมสวยมาก โลโก้ Hilux นะครับผมมือเปิดประตูได้สีโครเมียมบันไดเหยียบขึ้นเนี่ยสีดำด้านนะครับ ภายในได้เบาะหนังนะสำหรับตัว Mid นะเป็นตัวกลางนะเกียร์ manual หก speed นะครับผมคันนี้ยังไม่ได้สปาขัดเบาะให้แต่เดี๋ยวก่อนออกไปเนี่ยเอี่ยมแน่นอนนะครับแผงประตูเนี่ยบุหนังบุนุ่มมาอย่างดีนะครับตัวซีลตัวสปอร์ตเม็ดอาร์พวกนี้อยู่ครบยางยังนิ่มอยู่เลยซีลยางเล็บจิกไปเนี่ยเป็นรอยเล็บสวยๆแบบนี้นะฮะซีลนิ่มๆฟิล์มติดให้แล้วไม่เสื่อมสภาพนะครับพี่ๆนะมือเปิดได้สีโครเมียมนะครับผมตัวนี้นะโครงสร้างตัวรถดีมากต้องบอกเลยว่าเกรด A คัดคุณภาพเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะ สวยมากพี่ๆนะครับ นี่เป็นไงบันได scuff plate ปั๊มโตโยต้ามาแบบนี้นะครับ ตัวน็อตซอกน็อตเสาบีนะฮะ น็อตไม่เคยขยับเลยนะครับ ตัวน็อตนี่สวยมากนะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดขัดสีให้ฝาท้ายแคปเดิมนะครับดูโครงสร้างกันก่อน ผมให้เน้นย้ำนะครับให้ดูเรื่องโครงสร้างเป็นหลักนะนี่ โครงสร้างต้องสวยต้องดีสปอร์ตเม็ดอาร์คต้องกลมแบบนี้พี่ๆนะครับ มาลองแกะลองรื้อดูได้หรือถ้าพี่ไม่สบายใจพาช่างมาตรวจก็ได้นะครับสำหรับคันนี้นะ นะฮะสวยจริงๆนะครับนี่ ลำโพงลำโพงมีให้ไปแบบครบๆนะครับเบาะหนังทรงเดินทางไกลนะครับปีกบงปีกเบาะไม่มีล้มอันนี้คือสภาพแรกเข้านะยังไม่ได้สปานะนะฮะยังใหม่ขนาดนี้นะครับเดี๋ยวสปาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคนละเรื่องเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะ คัสทรงคัสซีเดิมแท้สวยหมดนะครับแล้วด้านหลังใช้ดัมเบรกอันนี้มันเลอะคราบคราบสนิมไอ้ครับไม่ใช่คราบสนิมคราบดินแดงนะฮะนี่ไปลุยมานะคันนี้นะคัสทรงคัสซีตรงสวยนะนะครับสภาพกิ๊บแน่นอน นะฮะคันนี้นะครับติดเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ถึง สี่จุดสี่ ตำแหน่งนะครับผมฝั่งละสองนะฮะไฟทงไฟท้ายเดิมแท้เลยนะครับเป็นเลขสามแบบนี้นะครับ สภาพสวยมากนะฮะ ผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถต้องบอกเลยว่าคมนะฮะมีกล้องถอยมาให้แล้วเรียบร้อย ตัวนี้แม็กไลเนอร์เดิมแท้โรงงานนะครับพี่ๆนะตัวน็อตซอกน็อตเนี่ยนะครับรางน้ำสปอร์ตเม็ดอาร์พวกนี้นะครับ ไร้ริ้วรอยการถอดการขันนะฮะแม็กไลเนอร์เดิมแท้ปั๊มโตโยต้ามาแบบนี้เลยนะครับโครงสร้างสวยแบบนี้พี่ๆในราคา ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะฟรีดาวน์นะไม่ต้องใช้เงินออกรถนะพี่ๆนะเนี่ยกันชงกันชนสวยๆยางอะไหล่แม่แรงเพลาเดิมเนี่ยเดิมท่อเดิมด้านล่างนะครับไม่เป็นสนิมอันนี้เป็นคราบดินแดงนะฮะเป็นคราบดินแดงเฉยๆนะฮะเดี๋ยวผมจัดการ service สปาให้นะครับไฟท้ายเลขสามแบบนี้ช่วงล่างนะครับเป็น Superflex Suspension แล้วช่วงล่างใหม่นะครับผมไม่มีการโยนแล้วนะครับสำหรับ Revo นะ ตัวนี้นะครับช่วงล่างปรับเปลี่ยนมาใหม่นะครับหลายคนบอกว่าโอ้โหหน้า Rocco เนี่ยโยนเหลือเกินนะฮะคันนี้ไม่มีโยนแน่นอนช่วงล่าง Superflex อย่างดี suspension นะครับ กระจายแรงกระแทกได้ดีมากๆนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ ภายในนะครับจะได้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ติดกงติ๊กเกอร์อยู่ครบนะคันนี้ เนี่ยบันดงบันไดสวยมากพี่อันนี้โดนแดดนะสวยมากมือเปิดตัวนี้นะครับผมได้เป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ นะฮะปรับพับกระจกหูช้างเป็นไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นสีดำนะครับ metallic นะ นี่เป็นสีดำ metallic นะครับสวยมากนะขอบประตูขอบกระจกนะ เนี่ยซอกน็อตนะครับผมแกะให้ดูแบบละเอียดนะเหมือนพี่ๆมารับชมเองที่บริษัทเลยอยู่ต่างจังหวัดนะครับออกรถผมได้เช่นเดียวกันนะมีบริการส่งรถสไลด์ให้นะครับผมไม่ต้องห่วงพี่ๆนะฮะรถสวยแน่นอนนะครับรับประกันคุณภาพนะครับบริษัทผมนะมีรถให้เลือกมากกว่าสองร้อยคันนะนะครับสองร้อยคันเลยเบาะคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้าด้วยนะครับผมนี่ สวยๆแบบนี้นะฮะขออนุญาตเข้าในตัวรถนะ ตัวนี้นะครับผมเป็นเซ็นเซอร์นะครับแจ้งเตือนของการชนสามารถปิดหรือเปิดก็ได้อันนี้ฝาโปร่งนะฮะ ตัวนี้มีที่วางแก้วมาให้นะครับกุญแจเป็นแบบไขเสียบนะ ตัวนี้เป็นตัวมิดนะครับผมนี่ เหยียบคลัตช์นะครับเกียร์ manual ต้องเหยียบคลัตช์นะให้จมนะแล้วก็ ถึงจะสตาร์ทรถได้นะครับ นี่นะฮะแบตอ่อนนะเดี๋ยวผมชาร์จไฟเช็คไฟให้นะครับพี่ๆนะเดี๋ยวผมชาร์จไฟเช็คไฟให้นะครับตัวนี้หน้าปัดเรือนไมล์หน้าจอสี ที เอฟ ที ตรงกลางนะครับผมเลขไมล์ แปดหมื่นห้าพัน โลกับราคาตั้งขายเพียงแค่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น นะครับมาตรวัดเรือนไมล์เป็นแบบเรืองแสงนะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับหุ้มหนังแบบ soft touch นะฮะตรงนี้สามารถปรับหน้าจอตรงกลางได้ นะครับหน้าจอ ที เอฟ ที นะ reset trip อะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับสั่งการด้วยเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องทางวางสายรับสายนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือ Airbag มีให้สามใบด้านหน้านะครับผมสำหรับตัวกระบะ Smart Cab ตัวนี้นะฮะคอนโซลต่างๆทุกอย่างนะครับได้เป็นสีดำหมดเลยนะครับพี่ๆนะ นะฮะไฟฉุกเฉินติดครบปกตินะครับ ตัวนี้นะฮะหน้าจอ touch screen นะครับมีกล้องถอยมาให้ สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์เครื่องเล่นเสียงนะครับ Smart Device Link ได้หมดเลยนะเดี๋ยวผมเข้ากล้องถอยให้ดูพี่ๆนะครับ นี่นะครับกล้องถอยก็ชัดเจนนะครับกล้องถอยเดิมแท้โรงงานมีเส้นบอกระยะมีเมนูเป็นภาษาไทยด้วยนะครับผมประมาณนี้ นะฮะแอร์เป็นแอร์ manual นะครับใช้งานได้ง่ายแอร์เย็นฉ่ำมากนะครับแอร์แรงมากนะ มีการเลื่อนการถลายด้วยนะสำหรับคันนี้นะตัวใหม่นะครับจะเป็นการเลื่อนการถลายหมดแล้วนะครับสำหรับ Revo นะมี outlet charge มาให้สองจุดช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ครบเลยนะครับคันนี้ นะหัวเกียร์หุ้มหนังมาเดี๋ยวผมไปทำความสะอาดขัดสีสปาพวกหนังให้นะครับผมเกียร์หก speed นะฮะมี power mode eco mode พร้อมเลยนะครับที่วางแก้วเบรกมือนะครับใครจะใช้งานหนักนะลุยงานออกต่างจังหวัดนะครับขับขี่นะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน นะครับตัวนี้มีที่วางแขนพักศอกหุ้มหนังมาด้วยนะครับเบาะด้านหลังเป็นหนังหมดพี่ๆนะครับด้านบนได้เป็นสีเบจแบบนี้นะครับสวยๆนะฮะเป็นสีครีมนะฮะมีกระจกให้นะ แบบนี้เลย นะครับที่เก็บแว่นนะฮะ ไฟติดครบทุกดวงแน่นอนนะครับคันนี้ ไฟบอร์ดฐานะแอร์แบ็กอยู่ครบนะครับมาพร้อมกับกล่อง cool bag ด้าน cool box ด้านในนะ cool bag อะไรล่ะนะฮะ cool box นะนะฮะคันนี้นะสวยๆ นะครับ นี่ สวยๆเลยภายในสีดำสนิทกริบนะครับพี่ๆนะใหม่มากๆเดี๋ยวล้างสปาขัดสีเหมือนรถใหม่แน่นอนนะฮะเดี๋ยวผมพาไปรับชมในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องดีกว่าได้จอไปก็คุ้มแล้วสำหรับตัว Mid นะถ้าเป็นตัว Entry เนี่ยจะไม่มี เนี่ยเสียงดังมากนะฮะลำโพงดีไหม
ทั้งจิตใจมันรักเธอเท่าไร
นี่ลำโพงเครื่องเสียงดีมาก
แต่ว่าการกระทำมันไม่เป็นดังใจ
อ่าให้ฟังแค่นี้พอนะฮะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับพี่ๆนะนี่นะฮะ เครื่องเสียงดีนะครับโอ้โหลำโพงเยี่ยมเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะ แล้วได้เซ็นเซอร์แจ้งเตือนด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มนะฮะภายในกว้างมากๆนะฮะเบาะด้านหลังเป็นหนังพนักพิงเป็นหนังหมดนะครับถ้าเป็นตัว Entry จะเป็นผ้านะตัวนี้ได้เบาะหนังสีดำนะครับสนิทเลย นะพี่ๆท่านไหนชอบภายในดำรถสีเทาดำหายากอีกต่างหากติดต่อหาผมด่วนเลย ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด ฝาโปร่งห้องเครื่องให้ดูนะฮะ เครื่องยนต์คันนี้ยังไม่ได้มีการปรับสภาพสปาขัดสีนะครับผม สองจุดสี่ ลิตรดีเซลขนาดใหญ่นะครับให้ดูสภาพห้องเครื่องแรกเข้านะพี่ๆนะ คราบน้ำมงน้ำมันไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับน็อตไม่มีขยับนะท่อไม่มีสนิมเลยนะครับตัวนี้นะฮะได้กระปุกเบรก เอ บี เอส เดิมแท้นะครับผมสวยๆแบบนี้นะฮะพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อหาผมได้เลย ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด คอกงคอกองอยู่ครบนะครับคันนี้นะ คานนะครับด้านซ้ายปีกนกซ้ายขวานะฮะไม่มีรอยคราบน็อตหลุดเลยนะฮะแล้วก็ไม่มีรอยขันรอยถอดนะฮะพัดลมสายพานทำงานปกติพี่ๆนะครับเช็คได้เลยนะสติ๊กเกอร์เดิมแท้อยู่ครบน็อตไม่มีขยับนะน็อตคานด้านหน้านะน็อตคานหม้อน้ำ แผ่นเพจเลเบลนี้เดิมเลยนะครับผมเช็คกันกับในสำเนาหน้าเล่มนี้ต้องตรงกันนะนะครับสำหรับแผ่นเพจตัวนี้นะครับเครื่องยนต์นะ mark สีเดิมโรงงานยังอยู่เลยน็อตยึดฝาโปร่งนะครับไม่มีรอยถอดรอยขันเนี่ยพี่ๆนะซีลยางด้านข้างแผ่นกันความร้อนรูระบายอากาศนะฝาโปร่งคมสวยเดิมแน่นอนสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังมีให้เห็นนะครับผมพี่ๆนะ ยางรองฝาโปร่งเดิมๆเลยนะครับคันนี้ทั้งสองข้างซ้ายขวาฝาโปร่งเป็นฝาโปร่งเดิมแท้จากโตโยต้ามีตาปั๊มโตโยต้ามาแบบนี้นะครับ สวยมาก พี่ๆท่านไหนอยากจะมาลอง test drive ทดลองขับติดต่อผมด่วนเลย วันนี้นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นรถรุ่นไรยี่ห้ออะไรฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย วันนี้ลาไปก่อนกับรถสวยๆแบบนี้ ลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ